รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อาหารแต่ละจานมันก็มีพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถใส่ตัวตนของเราลงไปได้
ซึ่งมันก็คือรสมือที่แตกต่างกันไป รสใครก็รสมันเนาะ
จะว่าไปครัวก็เป็นเหมือนเวที
ผมว่าไหนๆจะโชว์ทั้งทีแล้วเนี่ยไปให้สุดเลยดีกว่าครับ
เข้าปีที่สิบหกแล้วครับ ต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยก็คือครัวของที่บ้านเราทุกคนนี่แหละครับและนี่ก็คือพลพรรคนักปรุง homecooked Chapter สิบหก สวัสดีทุกท่านครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen.
ใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะครับพลอยากแนะนำให้ทำเมนูนี้ครับผัดก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องครับเริ่มต้นนะครับเราก็จะมีผงพะโล้นะครับเราใส่ลงในกระทะนะครับมีซีอิ๊วดำหวานครับมีซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแดงเกลือนิดนึงนะครับและก็น้ำสะอาดครับเสร็จแล้วเปิดไฟครับเอาละครับพอเขาเดือดนะครับหมูสามชั้นนะครับพลหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับเต้าหู้แข็งนะครับเห็ดหอมเราใช้เป็นเห็ดหอมแห้งแช่น้ำจนนุ่มและซอยนะครับเราจะตุ๋นเขานะครับตุ๋นให้แบบว่าหมูสามชั้นสุกนะครับเต้าหู้ขึ้นสีนะครับแล้วก็ตัวซอสทั้งหมดเนี่ยครับดูดซึมเข้าไปอยู่ในอาหารของเรานะครับใช้เวลาไม่นานครับเพราะว่าวันนี้พลเลือกตุ๋นเขาในกระทะดังนั้นน้ำจะระเหยเร็วแล้วเราก็คนเป็นระยะแบบนี้นะครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงแปด นาทีไม่เกินครับ นะครับน้ำจะลดลงเรื่อยๆนะครับเต้าหู้ของเราก็จะดูดน้ำซีอิ๊วเข้าไปเดี๋ยวหมูสามชั้นเขาจะค่อยๆคายน้ำมันออกนะครับแล้วเครื่องของเราก็จะมีลักษณะที่เงาขึ้นเอาละครับใช้ได้แล้วครับเรานำออกมาพักนะครับเดี๋ยวพลล้างกระทะนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดกุ้งทอดกุนเชียงกันต่อครับ step ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเส้นใหญ่ของเรากันนะครับตัวซอสที่เราจะผัดกับเส้นนะครับจะมีซีอิ๊วดำหวานนะครับมีน้ำส้มสายชูนิดนึงที่ง่ายคืออะไรรู้ไหมครับสัดส่วนเราใช้เท่ากันหมดเลยครับสองช้อนชาสองช้อนชาสองช้อนชานะครับผสมให้เข้ากันนะครับหลังจากที่ผสมให้เข้ากันแล้วเทใส่เส้นคลุกเคล้านะครับให้ซอสเนี่ยเขาเคลือบตัวเส้นไว้ก่อนเลยแบบนี้ฮะเวลาผัดจะทำงานได้ง่ายนะครับแล้วก็คือเส้นใหญ่เขาจะมีน้ำมันเคลือบอยู่นะครับดังนั้นเขาจะหลุดออกจากกันได้ง่ายขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันแล้วครับปกตินะฮะเวลาที่เราทานก๋วยเตี๋ยวหลอดใช่ไหมครับตัวเส้นของก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องอะครับ เขาก็จะมีกุ้งตัวเล็กๆนะครับติดตรงเส้นใช่ไหมครับวันนี้เราใช้เป็นเส้นใหญ่ดังนั้นกุ้งเนี่ยเราใช้เป็นกุ้งแห้งแบบตัวแบนๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทอดให้กรอบดีก่อนครับแล้วก็นอกจากกุ้งเราก็จะมีส่วนของกุนเชียงด้วยอันนี้เป็น option เสริมนะครับการนำกุ้งแห้งมาทอดกับน้ำมันก่อนนะครับข้อดีก็คือน้ำมันของเราก็จะมีกลิ่นที่หอมขึ้นนะครับทอดใช้ไฟอ่อนๆนะครับเรียบร้อยแล้วเราตักออกมาสะเด็ดน้ำมันครับกุนเชียงครับกุนเชียงก็ต้องไฟอ่อนนะครับเพราะกุนเชียงเนี่ยน้ำตาลล้วนๆเลยโอเค กุนเชียงนี่เราต้องระวังนะครับนิดเดียวก็เดี๋ยวไหม้ละเราก็ตักออกมาพักครับผมผมใช้น้ำมันไม่เยอะนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะเดี๋ยวน้ำมันเนี่ยเราจะใช้ในการผัดต่อเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้กระทะใบเดียวนะครับจบได้ทุกงานครับผมถึงขั้นตอนของการผัดแล้วนะครับกระเทียมครับผมเจียวกระเทียมให้หอมนะครับเราใส่กระเทียมแล้วเราใส่เส้นที่เราคลุกเคล้ากับซอสกระทะที่พลใช้ในวันนี้นะครับเป็นกระทะของหัวม้าลายนะครับกระทะไวทลักษ์ทำจากสเตนเลสที่เป็น food grade ทั้งใบนะครับทนทานปลอดภัยไม่มีสารเคลือบนะครับไร้สารปนเปื้อนครับที่สำคัญนะครับเวลาที่เราใช้งานทำความสะอาดง่ายครับและสเตนเลสเนี่ยครับก็เป็นที่ยอมรับในหลายๆวงการนะครับว่าปลอดภัยนะครับอย่างวงการหมอเนี่ยอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรก็ทำจากสเตนเลสเช่นเดียวกันนะครับเอาละกระทะใบนี้นอกจากกระจายความร้อนได้ดีแล้วสิ่งที่พลชอบมากก็คือด้ามจับของเขาเป็นไม้สักครับก็คือดูโก้ดูหรูนะครับเราผัดนะครับให้เส้นของเขาเนี่ยโดนความร้อนบางส่วนเขาก็จะมีลักษณะแบบเกรียมๆขึ้นนิดหนึ่งนะครับถั่วงอกครับหมูเต้าหู้แล้วก็เห็ดที่เราพักไว้นะครับคนฉ่าเส้นด้วยนิดหนึ่งนะครับอ่าพอคนร้อนๆเราก็ผัดต่อครับนี่ครับเห็นป่ะฮะเส้นของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นิดๆนะครับ กุ้งแห้งนะครับแล้วก็กุนเชียงนะครับเราใส่ลงไปครึ่งหนึ่งคนให้กระจายทั่วดี เอาใจคนชอบก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับมาในอีกรูปแบบหนึ่งลองดูพลเชื่อเลยเพื่อนๆจะติดใจครับและนี่ก็คือผัดก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องครับนอกจากเมนูอร่อยๆที่เรานำมาฝากนะครับพลยังมีกิจกรรมลุ้นรับจับรางวัลจากหัวม้าลายมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกติกาง่ายมากครับเพียงเพื่อนๆแคปหน้าจอที่ขึ้นตอนนี้เลยครับเอาหน้าจอนี้นะครับไปโชว์ที่โชว์รูมหัวม้าลายเลยครับเมื่อเราซื้อผลิตภัณฑ์หัวม้าลายถึงห้าร้อยห้าสิบห้าบาทก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับจับรางวัลเลยครับและตอนนี้นะครับพลก็มีข่าวประชาสัมพันธ์จากหัวม้าลายมาฝากเพื่อนๆด้วยครับ Zebra Private Sale นะครับลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Zebra Shop ทั่วประเทศครับโปรโมชั่นเริ่มแล้วจนถึงวันที่เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับลองไปดูกันนะครับโปรโมชั่นดีๆมีมากมายครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาทำป๊อปคอร์นรสชาติแปลกใหม่ไว้ทานเล่นเวลาดูทีวีกันครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen.
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย พาสต้าแอคเนซี่
ใหม่ น้ำปลาหวานแม่พลอย เครื่องแน่น กุ้งเต็มคำ กะทิถุงชาวเกาะ อย่าลืมแช่เย็น เพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
พูดถึงป๊อปคอร์นนะครับเรามักจะเชื่อมโยงกับโรงภาพยนตร์อยู่เสมอเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านวันนี้เราจะหยิบรสชาติไทยๆมาเล่นสนุกกับป๊อปคอร์นกันไปชมกันเลยครับเราก็จะมาเริ่มทำตัวป๊อปคอร์นกันก่อนนะครับผมใช้น้ำมันพืชนะครับเล็กน้อยเราก็จะตั้งไฟก็แนะนำให้ใช้เป็นหม้อหรือกระทะทรงสูงนะครับยิ่งมีฝาปิดได้ยิ่งทำงานง่ายเดี๋ยวน้ำมันจะค่อยๆเริ่มร้อนนะครับผมก็จะเอาตัวเมล็ดข้าวโพดของเราเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็จะ ผัดก่อนนะครับช่วงแรกเพื่อให้น้ำมันเนี่ยเคลือบเม็ดข้าวโพดเราให้ทั่วๆเดี๋ยวรอสักพักนึงนะครับพอรู้สึกว่าเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มปรับไฟเบาลงอ่ะตอนนี้ใกล้แล้วนะครับใกล้ได้ที่แล้วผมก็จะเอาฝามาปิดไว้ก่อนนะครับอ่าเริ่มเริ่มมีป๊อปมาแล้วนะครับตอนนี้เราจะปรับไฟเบาลงแล้วนะครับคอยเขย่าเป็นระยะระยะนะครับให้โดนความร้อนโดยทั่ว ตอนนี้เสียงป๊อปของข้าวโพดเริ่มถี่น้อยลงนะครับผมก็จะปิดไฟเลยนะครับเราใช้ความร้อนที่เหลืออยู่เนี่ยครับในการทำให้สุกเสร็จแล้วเราก็จะรีบเปิดฝาเพื่อระบายไอน้ำนะครับถ้ายังป๊อปไม่เสร็จเราก็แง้มๆไว้ก่อนได้แบบนี้เดี๋ยวตรงนี้เราจะวางพักไว้ก่อนนะครับตอนนี้เนยจืดละลายนะครับผมก็จะเทลงไปบนป๊อปคอร์นของเรานะครับก็จะคลุกเคล้าก่อนนะครับถัดมานะครับเราก็จะมาทำการปรุงรสชาติกันใช้เป็นกะทิผงชาวเกาะซองนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านนะครับหรือว่าไม่ได้ทำอาหารบ่อยๆนะครับเพราะว่าสามารถเก็บรักษาได้นานวิธีใช้ก็ง่ายใส่ง่ายครับเพียงแค่ฉีกซองแล้วก็ผสมน้ำอุ่นเท่านั้นเองเราก็จะได้กะทิมาใช้ทำขนมทำอาหารได้ตามชอบแล้วอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะใช้ประโยชน์จากความแห้งของกะทิผงนะครับมาทำเป็นผงปรุงรสของข้าวโพดเรากันนี่ครับสีขาวสวยงามมากเลยแค่แกะซองออกมานะครับก็ได้กลิ่นกะทิหอมๆแล้วเรามีความหอมของกะทิแล้วนะครับเราก็จะมาปรุงรสชาติความเค็มนะครับใช้เกลือเล็กน้อยเราก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับเพิ่มความหวานจะได้ทานง่ายๆสุดท้ายแล้วเราก็จะใช้เป็นผงปาปริก้านะครับใส่สีสันเล็กน้อยใครไม่ชอบทานเผ็ดก็สามารถข้ามได้นะครับแล้วผมก็จะคนให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนตรงนี้รสชาติเราสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะครับใครที่ชอบทานหวานๆก็สามารถใส่น้ำตาลหรือว่าใช้เป็นคาราเมลก็ work ดีนะครับสำหรับเมนูนี้โอเคตอนนี้เนยของเราเคลือบตัวป๊อปคอร์นเราแล้วนะครับผงปรุงรสตัวนี้เนี่ยก็จะได้เกาะเคลือบอยู่ที่ป๊อปคอร์นของเราได้ง่ายขึ้นทยอยใส่ทีละนิดนะครับแล้วก็คลุกเคล้าหรือใช้การเขย่าก็ได้ถ้าแบบนี้มันจะได้ไม่ไปกระจุกรวมตัวเป็นก้อนนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เองแล้วเราก็ลองชิมรสชาติดูนะครับนี่แค่เปิดฝานี่กลิ่นกะทิหอมมากๆเลยนะครับ อ่ะเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับสามารถ enjoy กับทีวีหรือว่าภาพยนตร์ได้สามารถเก็บได้นานนะครับเพียงแค่เลี่ยงความชื้นในอากาศเท่านั้นเองลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen.
สนับสนุนรายการโดย
น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ
ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค
เวลาเพื่อนๆดูทีวีนะครับต้องมี snack ไปด้วยใช่ไหมครับพลแนะนำเลยครับสูตรเนี่ยเด็ดหรือจะเอามาประยุกต์โรยหน้าสลัดก็ได้เช่นกันครับนี่คือถั่วกรอบบาร์บีคิวครับ และเพื่อให้ได้รสชาติของบาร์บีคิวที่มีมิตินะครับมีความหอมอร่อยนะครับเราใช้เครื่องเทศที่หลากหลายมากเมื่อพูดถึงเครื่องเทศแล้ว McCormick คือแบรนด์ที่พลคิดถึงนะครับเราจะใช้เครื่องเทศของ McCormick นะครับในการปรุงรสชาติของบาร์บีคิวในถั่วของเราสูตรนี้ครับสิ่งที่เราใช้นะครับก็จะมีทั้งปาปริก้า smoked paprika เกลือทะเล อบเชยป่นขิงผงผักชีลาวหรือ dill นั่นเองนะครับแบบป่นเช่นเดียวกันลูกผักชีป่นกระเทียมผงพริกไทยดำป่นมิ้นผงรวมถึงพริกคาเยนด้วยครับนี่นะครับส่วนประกอบของ spice ทั้งหลายของเราเรียบร้อยแล้วไปลงมือทำตัวคาราเมลกันเลยครับในการทำคาราเมลนะครับน้ำตาลทรายนะครับน้ำสะอาด นี่นะฮะพอน้ำตาลของเราเริ่มละลายดีแล้วนะครับเครื่องเทศที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะครับใส่ลงไปเลยครับเราไม่ต้องทำให้คาราเมลของเราข้นมากนะครับเอาแค่น้ำเชื่อมข้นๆหน่อยก็พอแล้วนะครับกลิ่นหอมมากทีเดียวครับเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือใส่เนยตามลงไปครับคลุกเคล้านะครับให้เนยละลายดีปิดไฟได้เลยครับผมเราก็จะได้เป็นตัวซอสบาร์บีคิวนะครับหวานๆนะครับแล้วก็เราจะได้ซอสบาร์บีคิวที่รสชาติมีมิติมากทีเดียวถั่วนะครับเพื่อนๆใช้เลยก็ได้เลยต้องใช้เป็นถั่วดิบนะครับที่ยังไม่อบเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนำไปอบอีกทีหนึ่งวันนี้พลใช้เป็นอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วพีแคนนะครับวอลนัทเราก็จะคลุกเคล้านะครับใช้ไม้พายสักสองอันก็ได้นะฮะให้คาราเมลเนี่ยเคลือบถั่วดีครับ เสร็จแล้วนะครับเราย้ายลงมาบนถาดที่รองด้วยกระดาษไขหรือแผ่นซิลิโคนรองอบครับเราจะนำเข้าอบนะครับเราใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับทั้งหมดเนี่ยยี่สิบนาทีแต่ให้ทำแบบนี้ครับพอผ่านไปครึ่งหนึ่งสิบนาทีเรานำออกมานะครับแล้วเราก็คลุกๆนิดนึงให้ด้านที่มาอยู่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับเรียกง่ายๆว่าให้ความร้อนเนี่ยกระจายทั่วกันดีนะครับ อบรอบที่สองเขาก็จะแห้งขึ้นอีกนะครับเวลาที่ออกจากเตาใหม่ๆถ้าเกิดเพื่อนๆรับประทานทันทีเนี่ยครับถั่วมันยังนุ่มๆอยู่นะครับเพราะว่ามันยังร้อนอยู่เราต้องพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับ ตอนนี้ถั่วของเราเย็นลงแล้วนะครับคนเอาลงในชามผสมครับแล้วคลุกเคล้านิดนึงเพราะมันจะมีส่วนที่แบบว่าติดๆกันอย่างนี้ครับการคลุกเคล้านะครับมันก็จะทำให้ถั่วหลุดจากกันครับ เย็นสนิทแล้วนะครับเราสามารถแบบว่าเก็บใส่ขวดหลงขวดโหลนะครับฟังเสียงนะฮะเนี่ยฮะ แนะนำให้เพื่อนๆลองทำนะครับใช้ถั่วอะไรก็ได้ครับเลือกถั่วที่เราชอบนะครับเวลาที่เราดูหนังดูทีวีก็เปลี่ยนมารับประทานถั่วบาร์บีคิวของเราเนี่ยครับ healthy กว่ากันเยอะเลยครับเราสามารถทำนะครับใส่ในกล่องสุญญากาศแล้วก็ให้เป็นของฝากให้เป็นของขวัญได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับลองทำกันดูครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen.
สนับสนุนรายการโดย ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราเครสโบ หนังสืออิตาดากิมัส
วันนี้เรามาทำข้าวอบสูตรพิเศษนะครับสูตรนี้มากับไก่และเห็ดนะครับนี่ ร้อนๆหอมๆน่าทานแบบนี้เลยเมนูนี้คือข้าวอบไก่และเห็ดครับ เริ่มจากข้าวนะครับเราจะนำข้าวหอมมะลิเนี่ยครับไปซาวผ่านน้ำจนน้ำใสเลยนะครับสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ลงในหม้อนะครับตามด้วยน้ำสต๊อกนะครับจะใช้เป็นสต๊อกไก่สต๊อกเห็ดได้หมดเลยครับผมใส่ลงไปแบบนี้นะครับเราจะทิ้งให้ข้าวเขาดูดน้ำเล็กน้อยนะครับก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับมาพักไว้ตรงนี้ก่อนขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเตรียมซอสครับซอสของเราก็จะเป็นเครื่องปรุงรสที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีติดบ้านนะครับซีอิ๊วดำหวานครับถ้าใครใช้ซีอิ๊วดำธรรมดาก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับน้ำปลา โชยุใครไม่มีโชยุนะครับก็สามารถปรับเป็นซอสปรุงรสได้เช่นเดียวกันครับพริกไทยครับไก่ของพลวันนี้พลจะใช้เป็นสะโพกไก่เลาะหนังออกนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆชิ้นก็ขนาดสักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะตักส่วนประกอบของซอสนะครับออกมาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็นำไปหมักกับไก่ครับคลุกเคล้ากับชิ้นไก่ของเราไม่ต้องหมักนานนะครับหมักประมาณห้านาทีก็ใช้ได้แล้วครับในสูตรนี้นะครับเราจะใช้ต้นหอมสองต้นนะครับเราจะหั่นส่วนโคนของเขาออกมานะครับแล้วก็ซอยบางๆครับในส่วนของใบนะครับเราก็ซอยแยกไว้ครับเดี๋ยวเราจะใช้ตอนเสิร์ฟครับวันนี้เราจะใช้เห็ดสองชนิดด้วยกันนะครับก็จะมีเห็ดหอมสดนะครับแล้วก็มีเห็ดออรินจินะครับเดี๋ยวเราซอยเขาให้เป็นชิ้นที่ให้รับประทานง่ายนะครับแล้วก็ล้างผ่านน้ำแบบเร็วๆครับ เอาละครับเราจะเริ่มจากการผัดเห็ดก่อนนะครับน้ำมันส่วนแรกเนี่ยประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็พออุ่นน้ำมันให้ร้อนนะครับถ้าเผื่อเห็ดของเราเนี่ยชนิดมันแตกต่างกันมากเช่นเห็ดเข็มทองกับเห็ดหอมอันนั้นให้ผัดแยกดีกว่าหรือว่าใส่ตอนหลังนะครับแต่อันเนี้ยเห็ดหอมกับเห็ดออรินจิชิ้นที่เราหั่นเนี่ยมันมีความหนาใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพลจะผัดไปด้วยกันเลยนะครับตัวเห็ดที่เราจะปรุงรสอย่างง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะใช้แค่เกลือพริกไทยก็พอแล้วนะครับ เห็ดนะครับเวลาที่เราผัดนะครับเขาจะเหมือนฟองน้ำครับด้านในน้ำค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เวลาที่เราผัดไล่น้ำเนี่ยลักษณะของเห็ดก็จะเล็กลงนะครับพอเนื้อสัมผัสเขาแน่นๆนะครับสำหรับคนที่ทานมังสวิรัตินะครับเราจะไม่ใส่ไก่ก็ได้ใส่แต่เห็ดก็ได้นะครับเพราะว่าเขาก็จะมีเนื้อสัมผัสที่ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์นะครับเอาละเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาออกมาพักไว้ก่อนครับในกระทะใบเดิมนะครับน้ำมันอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับเรามีกระเทียมนะครับพลใช้สองกลีบก็ซอยบางๆนะครับแล้วก็โคนต้นหอมส่วนสีขาวที่เมื่อกี้เราซอยไว้นะครับขิงนะครับเราหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ใส่ลงไปครับ เอาละครับผัดให้พอหอมนะครับพอกลิ่นเขาเริ่มหอมนะครับเราใส่ส่วนประกอบไก่นะครับรวมถึงซอสที่เราหมักไก่ไว้ใส่ลงไปครับ ไก่ของเราเนี่ยชิ้นค่อนข้างใหญ่เราผัดให้ด้านนอกสุกนะครับด้านในยังไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานำไปหุงพร้อมกับข้าวนะครับหลังจากนั้นเราใส่เห็ดที่เราพักไว้เนี่ยครับกลับลงไปคลุกเคล้านิดนึงนะครับให้เขากระจายดีอ่าปิดความร้อนได้เลยครับ อ่าตรงนี้เราก็นำออกมาพักไว้ก่อนกลับมาที่ข้าวของเรานะครับข้าวของเราตอนนี้สิบห้านาทีแล้วสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเปิดไฟครับเอาละครับพอข้าวของเราเริ่มเดือดสิ่งที่เราจะทำก็คือนี่นะครับตัวไก่กับเห็ดที่เราผัดไว้นะครับใส่ลงไปเลยครับแบบนี้แต่เราจะไม่หุงเขาด้วยไฟแรงขนาดนี้นะครับเราลดไฟลงต่ำครับเราจะหุงข้าวอบไก่และเห็ดของเราเนี่ยครับด้วยไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับสิบสี่นาทีครับพอครบสิบสี่นาทีนะครับปิดไฟครับตอนนี้ข้าวของเราสุกดีแล้วนะครับแต่บางส่วนเขาจะแฉะๆนะครับหลังจากนั้นเราเปิดฝาขึ้นมานะครับสิ่งที่พลจะทำก็คือตัวน้ำซอสที่เหลือนะครับเราอย่าลืมคนนิดนึงนะครับราดลงไปในการปรุงข้าวนะครับรวมถึงน้ำมันงาเพิ่มความหอมนะครับแล้วเราก็คดข้าวนิดหนึ่งครับเนี่ยฮะข้าวที่อยู่ข้างล่างเห็นปะครับเขาสุกหมดแล้วนะครับเอาละหลังจากที่เราคลุกเคล้าตัวซอสกับข้าวแล้วนะครับพลปิดฝาครับให้รสชาติเดี๋ยวเขาค่อยๆซึมเข้าไปในตัวข้าวนะครับแล้วข้าวเขาก็จะสุกต่ออย่างสมบูรณ์แบบนะครับอีกห้านาทีครับ นี่เปิดขึ้นมานะครับกลิ่นหอมหอมควันก็ขึ้นมาฉุยๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบที่ให้เขามีรสจัดจ้านนะครับเราสามารถเสิร์ฟไปกับพริกกระเทียมกรอบได้นะครับตักลงไปนิดหนึ่งเนี่ยครับมันก็ทำให้รสชาติมีมิติมากขึ้นครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ